จ๊ะเอ๋ป้าลุง นี่
โอ้ย บ่ลืมหูลืมตา พู้น พู้น
นอนบิดคิง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
<coughs> สีผิวนี่คือเฮาแล้วแหละ ไว้ว่าขาวนะ บ่ขาวดอก
มันเปลี่ยนสีเองมัน
ใหญ่มาพู้นแหละสิฮู้จักว่าขาวบ่ขาวกะ
นอนแต่เหิงเลยพี่น้อง นอน ปลุกก็บ่ตื่น
บิดคิง
นั่น ตื่นมาทันแทนมา ธันวาน้อย
ธันวาน้อยเอ้ย ตื่นกินนม
ตื่นกินนม ตื่นกินนม มืนตามาเบิ่งป้าลุงดู มืนตามาเบิ่งป้าลุงดู
จ๊ะเอ๋
ไปเบิ่งดู โชว์ความเก่งดู
จ๊ะเอ๋ ธันวา ธันวาน้อยเอ้ย
ฮะ
เมียวเมียว
มื้อแลงนี่แหละ แม่
เมียวเมียว
บ่ได้นอน
เมียวเมียว เมียวเมียว
หัวกะปู
เมียวเมียว เอ้ย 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 ธันวา
มื้อแลงนี่แหละ
ธันวาเอ้ย ธันวาเอ้ย ตื่น
ฮะ ฮะ น้องเหนือ ตื่นได้แล้ว มากินนมไป โอ้ย กินนมแม่เทื่อแรกก็นอนหลับยาวเลย กินนม
อิ่มนะ
มันปั๊มมาใหม่ๆ เลยเด้
อิ่มเฮ้ยเนาะเอ้ย อิ่มดนนะ แบบว่านมแม่เนาะ สารอาหารหลาย ครั้งแรก ปั๊มเอามาใหม่ๆ เลย
อุ้ย ยุงอยู่นะ กินบักฮำเลยจ้ะ อุ้ย บ่เงินตา โอ้ย เสียดายเด้ บ่มีมุ้งครอบ อดเอาบักฮำ
พ่อถามอยู่ว่าบ่เอาบ่มุ้งครอบ เอาว่าซั่น
มาบินเชิญไปเชิญมาอยู่เด้
หล่า เหนือ เหนือน้อย เหนือน้อยเอ้ย เหนือน้อย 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 เอ้ย
โอ้ย ยิ้ม
เอ้ย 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 เหนือน้อยเอ้ย
เอ้ย แต่ใจมักสิเหนือ
เหนือน้อยเอ้ย เหนือน้อยเอ้ย เจ้ ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วบ่น้อ ตื่นหรือยัง
ฮะ
เหลื่อมตา มันบ่ได้แสง เอ้ย เอ้ย
ตดบ่
เอ้ย ກໍບໍ່ຕື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ກໍເລີ່ມຫັດຍ່າງແລ້ວລະ.
ຫັດຍ່າງອີກຮອບແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງຫັດຍ່າງໃຫ້ມັນໄດ້ ຕ້ອງເມືອໃຫ້ໄດ້.
ຕ້ອງເມືອ ໄປມື້ໃດກໍຕ້ອງເມືອ.
ເພາະວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນສູງ.
ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນແພງ ກໍຕ້ອງເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ບິດຄີງຍົກຂຶ້ນມາລະ. <coughs> ເອີຍ ເໜືອນ້ອຍ ເໜືອ ທັນວາເອີຍ ທັນວາ ຕື່ນກິນນົມເດີ້ ຕື່ນກິນນົມ ເອີຍ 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 ຕື່ນກິນນົມໄວ ຈ້າເອ.
ກະບໍ່ຕື່ນເຮັດອະໄລ ຕົວນີ້ຕົວເກົ່າເລີຍ ທຸກມື້ນີ້ເກົ່າແລ້ວເນາະ.
ເອີຍ
ຫາ ຫາເພິ່ນ ຫາເພິ່ນເນາະ.
ບໍ່ຕື່ນ.
ມື້ແລງນີ້ແຫຼະຊິອອກລິດໄປເລີຍ.
ແລງນີ້ຊິອອກລິດເບິ່ງ.
ນີ້ ນີ້ຄືນົມແມ່. ນີ້ນົມແມ່.
ແມ່ປ້ຳເອົາພີ່ນ້ອງ ມີເຄື່ອງປ້ຳ. ແຕ່ກໍຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫຼາຍໆທີ່ສົ່ງເຄື່ອງປ້ຳນົມມາໃຫ້.
ຍັງເຂົ້າເຕົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ ຍັງເຈັບ.
ເຂົ້າເຕົ້າບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າແມ່ຍັງເຈັບແຜແຮງຫັ້ນນະ.
ຕ້ອງວາງຕົງໆ ເອີ ຕົງໆ. ນັ້ນແຫຼະ.
ອອກໄປຢູ່ນາພັດມັນບໍ່ໄດ້ຄືແນວນີ້ໄດ້.
ໂອ້ຍ ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຈັ່ງໃດ
ວ່າຊິສ້າງເຮືອນນ້ອຍກັນກໍບໍ່ແລ້ວ
ມັນບໍ່ທັນ
ມັນບໍ່ທັນຈ້ອຍ.
ມາພ້ອມຄວາມລຳບາກນັ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ກັບຄວາມລຳບາກນັ້ນແຫຼະ ຈຶ່ງຮູ້ຈັກສູ້ຊົນ.
ເຮັດແນວໃດຊະ?
ຮູ້ຈັກສູ້ຊົນ ຄືເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ກັບຄວາມລຳບາກກະບໍ່ຢ້ານດອກ ສ່ຳໜຶ່ງຄືບໍ່ຢ້ານຄວາມລຳບາກນະ.
ນີ້ແຫຼະ ຊວນແມ່ຍ່າຂາຍງົວເດີ້ ຍິນບໍ່ຫຳ? ບໍ່ໄດ້ຕຸ້ມໃຫ້ຫຼາຍ.
ເປັນຂີ້ຮ້ອນ.
ຂີ້ຮ້ອນກະຕຸ້ມໄວ້ເຂົາ.
ຕຸ້ມຊະ.
ເທື່ອໝໍບິດຄີງເອົາເອງ ເອີ ເທື່ອໝໍສຽນເອົາເອງໝໍໄດ້.
ຄົນ 10 ເດືອນເລີຍ ຄົບ 1 ເດືອນແລ້ວ. <laughs> เขาแม่ใหญ่สอนกับอัน <coughs> เขาอันหัวหน้าไปนั่งจิบเบียร์อยู่พุ้นแหละ ริมแม่น้ำโขง
กับแม่เฒ่าบ่
กับแม่เฒ่าแม่น้องน้ำ แล้วก็ว่าโธ่ คักแล้ว
ครั้งแรกของลาวเลยนะ
ไปแล้วก็สิได้เมือเล่าให้ฟังอยู่ดอก มีแต่ไปซื้อกินแล้วก็สิว่า <laughs> ว่าสิซื้อแล้วเนาะ มันบ่มี บ่คือบ้านเฮาได้มีข้าวให้กิน
แม่น โอ้ย ลาวประหยัดได้ เบิ่งเขาผู้หันแฮงอะนะเนาะ อันนี้ใส่ยานะพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วใส่อีก ยาแก้อักเสบ มาใส่หลายเฮาสิไวดอก
อยู่ในร่างกายนี่จังว่ามีแต่ยาว่าจ๊ะ มันกินนมแม่ถืกยานอนหลับว่าจักซะ คือหลับเหิงแท้
จัก นี่สิกินนมตัวนี้ไป เอ้ย ปากจู๋แล้ว มาหาม อีกวันยาเทนบ่ลูก
กวนคืนแรกก็ยังพอแฮงเลย
ยาเทนไปปาร์ตี้ก่อนตอนนี้ ไปจิบเบียร์แคมของก่อนแล้ว ก่อนสิกลับแล้วอะ ก็ไปสองสามแม่ลูกอยู่ <laughs> ลาให้อยู่ว่าเลย สู้เบิ่งเอาเองแล้วอะ
มื้อสุดท้ายก็จะเบิ่งเอาเองแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น สุดท้ายขึ้นอยู่กับเฮาแหละ ลาวมาซอยส่ำนี้ก็ดีใจหลายเลยได้พี่น้องเอ้ย ดีใจแฮงที่ว่ามีแม่เจ้าของแล้วก็ย่าเทนมาซอยเบิ่ง ถ้าซาแต่เฮาสองผัวเมียนี่ โอ้ บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ยังมือใหม่ ค่อยเบิ่งค่อยทำได้บ่ดาวก็ได้
ยังเฮ็ดหยังบ่เป็นดอกพี่น้อง ค่อยไปหั่นแหละ ไผก็สิเป็นโลดบ่ ไผก็สุดท้ายก็เป็นเองหั่นแหละ ติงอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งแม่ใหญ่สอนกลับมาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
อยากย่างแบบ
ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า ย่างไปเยี่ยวไปหยังได้
ถือว่าแผลก็ถือว่าสมานไวเติบอยู่
เฮาก็อยากแข็งแฮงไวๆ เพื่อสิได้มาเบิ่งลูกนะ เพราะบ่ได้ยากพ่อยากแม่ยากปู่ยากย่า ช่วงนี้ก็อดเอาซะก่อน ว่าไปกะ คอยเบิ่งซะก่อน คันแม่นเฮาคลอดธรรมชาติแต่เนาะ ก็สิแข็งแฮงเฮาก็ได้
ย่างได้แล้ว ปานนี้อุ้มลูกได้
อุ้มลูกกินนมเข้าเต้าได้แล้ว อันนี้ยังบ่ได้ ปะลุงเอ้ย
เมือก็งานหนักก็พอสิเมือซักผ้าอ้อม ซักผ้าห่ม หลายอย่างหลายแนว
น่ะ มืนตาเบิ่งอะเด้ ฮะ มีแต่นอน คือว่าแหละเนาะ เขายังบ่ชิน
โอ้ย คุมื้อนี้
คุมื้อนี้มีแต่นอน
กินแล้วก็นอนเนาะ ธันวา กินแล้วก็นอน หำเนาะ
เด้ ตื่นมาเบิ่งป้าลุง
กินแล้วก็นอน
โอ้ บิดอันนี้เอานะ เห็นบ่ ยิ่งกวนอยากให้เพิ่นตื่นน่ะ เท่าใดแฮงกะ
คนมาแซวๆ เพิ่นบ่ได้ตื่นได้ เสียงกันสวดสวดนี่แฮงก็นอน คันเงียบๆ เธอมักตื่น เธอว่าบ่มีคนอยู่ เห็นบ่
ยามมื้อคืนคือกันนั่นแหละ ถ้าได้ยินเสียงคนเว้าสิตื่นบ่จ๊ะ ก็บ่ตื่นบ่จ๊ะเนาะ
<laughs> มืนตาเดียว สองตาแล้ว เอ้ย หำเอ้ย กินนมเด้อ หำน้อย ครบ 2 ชั่วโมงก็ได้
โอ้ย มันครบกายแล้ว กายแล้ว ยังตอนเลิกกันสิเล่น ยังตอนเลิกจนเล่นเลย ล่าสุดบักหำตื่นแล้วป้าลุง
อยากนมแล้ว
พู้น เบิ่งดู เบิ่งดู พ่อเข็มสิป้อนนมบักหำ
มา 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 ฮอดยาม
ผ้าห่ม ผ้าห่ม โอ้ น้องช้างไวๆ ตา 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 บ่ทันใจ พ่อแม่มือใหม่ บ่ เขาบอกบักหำ อุ้ย สิบ่ว่าบ่กินติ กินได้ลูก ต้องกินลูก นมแม่มีประโยชน์ คุณหมอให้กินลูก หมอให้กิน ต้องกิน ต้องกินนมแม่ แต่บักหำบ่ได้เฮือนน้อยได๋ ซื้อแต่นมให้บักหำบ่ได้ได๋ นั่น นั่น ทนถิ่มเด้ เสร็จโลดบาดนี้
เอ๊ะ มา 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 มา
มันบ่หวานบ่ นี่กลับไปแกะเลิกๆ ดู
เลิกก็เปิดปากบ่ได้
กินลูก กิน กิน อดกินเด้อ บ่ห้ามกินแต่นมมันน่ะบ่ได้เด้ลูก
แล้วโลด
แล้วบาดนี้ งานเข้าแล้วเด้อ ได้ ได้ ค่อยๆ ให้กินใหม่ บักหำต้องกินนมได้ลูก เชื่อแม่เด้อ
เอ๊ะ
เริ่มสิโวยวายแล้วบาดนี้
อยาก
เอา ลอง ลอง
กิน
ลองให้เบิ่งใหม่ มันสิบ่อยากแซ่บปานใด นมแม่มีประโยชน์ มีแต่ผัก กินลูกหล่ากิน หำต้องกินลูก
บ่กิน เอาลิ้นดันออกมา มา
แย่เลย
เอ้ย บ่กินแล้ว
ต้องบ่กินก็ต้องให้หิวแฮงๆ ต้องกินลูก กินนมนี่ นมแม่ลูก มันว่ามันเย็นบ่
เย็นจ้ะ
อ้าว งานสิเข้าเด้อบาดนี้ โอ้ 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 น่าอยากไห้เลย
เออ เออ เออ
ให้มันไห้เลยนะ
เออ เออ เออ
หิวแล้วบ่ ยังบ่หิวบ่ เออ หน้าแดงโหดหวด เบิ่งดูคือไผป้าลุง เบิ่งดูแข้งขาน้อยๆ ป้าลุงเบิ่งดู โถ โถ
เอา ตกให้บ่ เออ
ป้าไว้ให้มันถีบมันบิดโลด มันตื่นมามันนอนท่าเก่าเลยเนาะ
อยากให้มา มา
หานมตัวนั้นแหละ กินลูกกิน บ่ทันต้องกินเลยลูก แซ่บ นมแม่แซ่บได้เนี่ย แม่ปั๊มมาว่าจนเจ็บเบิด เพื่อสิได้ส่ำนี้ เบิดเหื่อเบิดแฮง เว้าง่ายๆ ฟังความเด้อ
กิน
สมชื่อ
กินเด้อ แซ่บ นมแม่มีประโยชน์ กินหลายๆ ใหญ่ไวๆ เด้อ ใหญ่ไว
ๆ ห้ามจังแข็งแรง
แข็งแรง
ป้าลุงยังใหม่บักห้ามกินนมแม่
ใหญ่ไวๆ เลยก็บ่แลไปนำไอ้เติ้น ไก่น้อย นำหลังไก่น้อยไปแล้ว
หาเล่นผู้สาวแล้วเฮ้ย เจ็ดโลด ใหญ่มานี่พ่อกับแม่ เป็นห่วงลูกอีกแล้ว
กินนมแม่เทื่อที่สองแล้ว
ครั้งที่สอง
มีลูกจดจ่อ
ตกใจเบิด นึกว่าสิบ่กิน
กิน กินแล้วก็นอนเนาะ
นอนแล้วก็
กินแล้วก็นอนเนาะ
กินแล้วก็นอน
คน ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ช่วงบ่มีเวียกเนาะ กินแล้วก็นอน
เข้า 21 โมงเลย ซุเพิ่นยังบ่ทันได้มาเลยนะ บ่ทันได้มา มื้อตอนเช้าก็เมือแหละป้าลุง ตอนเช้าประมาณ 9 โมง 10 โมงพู้นแหละออกเนาะ ประมาณ 9 โมง 10 โมง
แซ่บเนาะ เนาะ แซ่บเนาะ แซ่บบ่ หือ แซ่บบ่ พ่อให้กิน
ถือ
นมแม่เด้นี่ บ่ได้กินง่ายๆเด้อ ปั๊มจนเมื่อย
โอ้ย แม่ปั๊มจนเมื่อยลูกเอ้ย เพื่อเจ้าคนเดียวเลย ทนเจ็บอยู่นี่ก็เพื่อเจ้าเลย
ไปกินหนานี่ ดิ้นแต่ในท้องดุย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 อยู่ มันออกมาหน้าตาจิ้มลิ้มเลย แก้มเป็นแก้มเนาะ ฟังอีก เนาะ
ถือ เบิ่งดู หันหน้าเด้อ
แซ่บ
หันหน้ามาดูบัดนี้ นี่ลูกพ่อ
คือกันบ่
ไม่คือเลย
โอ้ย
<laughs> คือหั้นแหละ ต่อไปก็คือพ่อแหละ
แซ่บ
จักคือไผก็คือถ้าลูกเอ้ย
แซ่บ
เป็นคนดีก็พอแล้ว อยากเป็นหยังกะ
แซ่บ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง เฮาก็สิไปย่างอีกจักหน่อย แล้วก็มานอนพักผ่อนเพื่อเอาแฮง มื้ออื่นเดินทางไกลกลับบ้าน พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สำบายดี บ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบาย
เนี่ย นั่นเนี่ย บ๊ายบายป้าลุง
บ๊ายบาย